ไอสัตว์ถ้ากูแต่งงานกับโทรศัพท์ได้นะป่านนี้กูแต่งงานกับโทรศัพท์ไปแล้ว นี่แหละข้อดีของกูมันตรงนี้แหละ นะครับกูไม่ครอบคุย นะครับ ไม่เอาเลย นะครับไม่จำเป็นไม่ค่อยคุย เข้าใจไหม พวกเขาด่าป้าหยาดนะครับ เมาจะ2 ปีแล้วเขาลงขันกัน เสียก็จะทำอะไรได้อะนะครับนั่นไม่ใช่ฉลาดนะครับ นะครับอันนั้นไม่ใช่ฉลาดนะป้าหยาด เข้าใจไหมแม่ FC นั้นไม่ใช่ฉลาดนั่นโง่ นะครับเข้าใจไหม โง่ นะครับอุ้ยนะครับผมก็เกาะทุกคนแหละกระแสใครผมก็เกาะหมดอะนะครับเป็นเรื่องธรรมดาทำไมอะเกาะไม่ได้เหรอมีกฎหมายข้อไหนห้ามเกาะ นะครับมีกฎหมายข้อไหนห้ามเกาะ อ่ะผมถามหน่อยนะพี่น้องประชาชนเนี่ยพวกคุณมาเกาะกระแสผมนะ เนี่ยพวกคุณก็มาคอมเมนต์ที่มาเกาะกระแสคนดังอย่างผมนะเว้ย ทำไมอ่ะ มีใครตำรวจจับพวกท่านบ้างไหม มีป่ะ นะครับมีไหม นะครับคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับนี่คุณมาเกาะกระแสปู่มหามุนีเขาดังระดับอเมริกาไปแล้ว นะครับ ตายแล้วนี่ทุกคนโดนจับกันหมดหรือยังเนี่ย อ๋อเกาะไม่ได้ พูดไม่ได้ แตดสั่นหลา หลา โคตรปั่น <laughs> ดูดิอ่ะจิตอ่อนก็แพ้ไปดิใช่ไหมล่ะ จริงไหม อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ จิตอ่อนก็แพ้ไปดิอ่อนแอก็แพ้ไปดิ ใช่ไหมล่ะ มันก็ช่วยไม่ได้นี่อยากเล่นกันเองก็เล่นด้วยมันจะเป็นอะไรล่ะ ใช่ไหมล่ะตอนแรกผมอยู่ของผมเฉยๆเสือกมากล่าวหาผม นะครับผมก็ชอบซะด้วยดินะครับนี่ตอนแรกอะนะครับกระแสอาจารย์เบียร์แกนะครับมันจบแล้วไง ผมก็กำลังหาประเด็นแม่ เข้าทางผมเลยเสร็จผมเลย นะครับแล้วคนอยากรู้ด้วยนะ ใครๆก็อยากรู้นะครับว่ามาดามคือใครใช่ไหมล่ะแล้วมันมีผมคนเดียวอะที่สามารถจะชี้กระแจงกระจางกระเจิงกระจุยกระจายเรื่องนี้ได้อะนะครับผมจะบอกให้ก็ได้นะครับมาดามเป็นใครนะครับมาดามส้มเนี่ยนะครับเขาชื่อมาดามส้ม นะครับเขาเป็นประธานมูลนิธิ นะครับดาวเหนือนะครับซึ่งเป็นประธานใหญ่และเป็นผู้ก่อตั้ง นะครับมูลนิธิดาวเหนือขึ้นมา เข้าใจไหมฮะแต่บางคนเห็นผมเรียกมาดามที่ผมไม่เรียกมาดามส้มเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เห็นผมเรียกแต่มาดามมาดามใช่ไหม ที่จริงแล้วคือแกดังมานานแล้ว ดันกระแสอะไรแบบนี้เดี๋ยวเขาจะตำหนิเอา เข้าใจไหมเขาจะตำหนิเอามึงนะโอ้โหปูนะครับตำหนิไม่ใช่ตำหนิมาด่าผมนะเขาไม่เคยมาด่าผม นะครับนี่ตระกูลนี้ครอบครัวนี้ไม่มีครับอยู่มา10 กว่าปี นะครับ นะครับแล้วมีอะไรปุ๊บผมถึงได้ตำแหน่งไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมเด็กเส้นเด็กเส้นเรียกเด็กเส้นเด็กเส้น นะครับนี่เพราะผมบอกเขาไงว่าผมอะเป็นคนในกระแสสังคมผมจะทำงานแบบในองค์กรโดยแบบเต็มตัวไม่ได้นะ ผมขอเป็นที่ปรึกษาธรรมดาได้ไหม เอาแบบว่าเป็นแบบระดับแบบบิ๊กบิ๊กไปเลยอะบิ๊กบิ๊กไปเลยอะขอแบบอยู่แบบไม่ต้องเข้าไม่ต้องตอกบัตรอะนะครับเอาไว้เวลาประชาชนเดือดร้อนผมอย่างเงี้ยผมไป นะครับเงินเดือนต้อง นะครับไม่ต้องนะครับ เห็นไหม ตำแหน่งก็ใหญ่โตโหฐาน นะครับ ใช่ เนี่ยอยู่ใครสบายกว่ากันนะครับนี่ถ้าลองอยู่ในองค์กรเนี่ยเช้ามาต้องตอกบัตรแล้ว นะครับเย็นมาก็ต้องตอกบัตรแล้วตายเลยนะครับวันวันหนึ่งไม่ต้องไปกับประชาชนแล้วไม่ต้องไปออกอีเวนต์ไม่ต้องไปทำงานอะไรแล้ว นี่ครับ มันดีตรงไหนรู้ป่ะผมไม่เป็นคนรอบคอบบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บตูมเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมเลยนะ ไม่เกี่ยวเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะเห็นไหมเขาวางเกมนี่คนระดับหัวสมองกลไกนี่ไม่ต้องกลัว นี่ครับปึ๊กปักเลย แล้วตอนนี้เป็นไงอะ ดิ้นพลาดเลยเห็นไหมล่ะพอรู้ว่าตัวเองถึงคราวจุดจบแล้ว เห็นไหมล่ะ จุดจบแล้ว ทีนี้จะทำไงอะ น่าจะนั่งกินข้าวนะครับรอวันขึ้นศาลไปวันๆนะครับช่วงว่างก็นั่งด่าครับหายอดสติกเกอร์ นะครับ หาเงินกับพวกคนโง่นะครับชอบโอนเนี่ย นะครับผมไม่เคยห้ามนะนั่นมันเป็นจุดประสงค์ผมเลย <laughs> ผมมาตัวดันแล้ว นะครับ <coughs> ชักกันเง็กพี่นกบอก เนี่ยมันเป็นจุดประสงค์ผมอยู่แล้วนะครับ นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ นะครับไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะมีคนอิจฉาไม่มีครับเขาต้องการให้ผู้กอบโกยในครั้งสุดท้าย นะครับให้พวกมันเสียตังค์กันเยอะๆเพราะคนพวกนี้ถ้ามันได้โมโหใครนะ นะครับพวกนี้มันคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแต่มันไม่รู้หรอกว่ามันกำลังตกเป็นเหยื่อ นะครับเหยื่อโดยธรรมชาติไม่มีใครหลอกลวงไม่มีไม่ผิดกฎหมายด้วยโอนให้เขาเอง นะครับหรือเมื่อก่อนผมใช้กระทำมันแบบนี้ นะครับเวลาจะให้ทำเรื่องในซอยเห็นไหมเห็นป่ะจำได้ป่ะเรื่องในซอยแบบนี้เลย นะครับพวกคุณไม่รู้ดีเท่าผมหรอก นะครับ ใช่ ตามนั้นเลย นะครับคุยกันเลย ไอ้ผมเนี่ยมันเป็นแค่เพียงคือเข้าใจป่ะสนับสนุนอย่างเดียว อะไรนะ ค่านะครับ ปะตัวเคสละ 50,000 เองนะครับ ค่าสระบุรีตลิ่งชันก็ประมาณ100,000นะครับผมก็น่าจะประมาณนั้นครับประมาณนั้นนะครับตลิ่งชันเนี่ยผมไปบ่อย นะครับศาลตลิ่งชันผมไปบ่อย นะครับแล้วศาลค่อนข้างที่จะเด็ดขาด นะครับเด็ดขาดครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยถามน้องผมดู นะครับน้องผมโดนที่นั่นแหละ นะครับ ครับไม่ได้กลุ่มสลามครับบาง การพนันนะครับเป็นสิ่งนะครับดีไหม นะครับการพนันเป็นสิ่งดีไหม นะครับเอาคุณพุทธิพงศ์ออกเลยดีกว่า คำถามคุณเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน นะครับเอาตรงๆนะโคตรไร้สาระเลยพี่ งานง่ายๆพี่ถามงี้ไม่ถูกต้องนะ มันไร้สาระครับพี่ชายเอาไว้มีอะไรที่มันถามแล้วแบบ นะครับที่แบบคนที่เขา ไม่รู้อ่ะ อย่างเงี้ยอันนี้มันตอบง่ายไปเหมือนกับเด็กอนุบาลอ่ะ ถามมาได้การพนันดีไหม นะครับดีครับสำหรับคนนะครับที่เล่นแล้วได้อะนะครับลองไปถามคนที่เล่นแล้วไม่ได้ดินะครับบอกไงไม่ดีอ่ะ <laughs> คุณจะเอาคนแบบไหนตอบล่ะนะครับถามมาได้การพนันดีไหมถ้าคุณไปถามคนที่เขาเล่นได้เขาบอกดี นะครับดีแต่ถ้าคุณไปถามคนที่เสียดิพี่มันบอกไงด้วยพี่มันจะบอกพี่ว่าไงด้วยว่า ไม่ดีอ่ะมึงดูกูสิไอสัตว์แม้แต่ตอก็ไม่เหลือ นะครับกินยันที่ครับกินยันแผ่นธรณีตัวเองอ่ะ นะครับ ปู่โม้ดีอ้าวใช่เด็กของแท้ นะครับโม้จนคนดิ้น นะครับนี่คืนนี้เอาดีกว่าคืนนี้ตีอะไรดีนะครับเดี๋ยวคืนนี้ทั้งคืนนะครับไม่เหลือหรอก <laughs> ก็ติดแล้วไง นะครับก็เลยติดแล้วไง นะครับติดแล้ว เข้าใจไหมฮะดูดิผมไม่เห็นต้องไปด่าเลยเห็นปะไม่ต้องไปโกรธเขาเลยนะครับสนุกสนานนี่ฮะ นะครับต้องโกรธด้วยเหรอคนพวกนี้มีอะไรให้น่าโกรธ เราอะนั่นมีแต่น่าจะสมเพชทั้งความโง่ นะครับสมเพชนะครับทั้งความปึก นะครับจริงไหมอ่ะ นะครับมีตรงไหนนี่น่าโมโหบ้างเนี่ยไม่มีนะผมมองดูพวกคุณแล้วผมขำ นะครับ นะครับลูกปู่น่ารักมากนะครับพรฟ้านะครับเห็นพูดภาษาจีนใช่ครับน้องเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าจะเน้นเรื่องภาษานะครับเพราะลูกศิษย์ผมเนี่ยอยู่จีนฮ่องกงไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์ นะครับนี่เวลาเจอคนจีนจะได้คุยรู้เรื่อง นะครับเพราะในอนาคตเขาต้องเป็นคนพูดไงผมก็นั่งแท่นแล้ว นะครับ อะไรนะ อยาก นะครับอยากให้เปิดบริจาคช่วยป้าหยาดเพชรนะครับเพื่อจะเอาเงิน600,000ไปคืนนะครับ แตงโม นะครับ อ๋อเขาติดเหรอไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเขามีเขาก็ใช้ให้ นะครับเขามีเขาก็ใช้ให้ไม่ต้องห่วงครับ นะครับเรื่องตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวครับ นะครับ เข้าใจไหมฮะเราอย่าไปโยนภาระนะครับเรื่องการยืมเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับเราไม่สามารถจะไปเปิดบริจาคได้นะครับติดคุกนะครับ เข้าใจไหมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับบอกคุณแตงโมนะให้ไปที่สพอนะครับแล้วก็แจ้งความ นะครับถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยอย่าไปด่านะครับด่าเดี๋ยวคุณเสียตังค์แทนนะครับไม่ใช่เขาเสียนะ แค่นั้นเอง เข้าใจไหม คดีแพ่ง นะครับพวกเงินเงินทองทองเนี่ยคดีแพ่งทั้งนั้น นะครับเข้าใจไหม นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลย นะครับทำไมปู่ถึงเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแบรนด์สไปเดอร์ครับอ๋อเขาหน้าผมโหดดี นะครับหน้าผมมันเข้ากับ character เจ้าของแบรนด์ นะครับ น่าจะมีส่วนแหละ หน้าโคตรเอาอะ หน้าโคตรเอาอะ ใช่ นะครับเท่าไหร่นะ600,000นะครับใช่ไหม ผ่อนได้ไหมอ่ะ นะครับผ่อนได้ไหม นะครับ600,000วันละ6 บาทนะครับไอสัตว์ผ่อน7ชั่วโคตรไอ้เหี้ย เอาป่ะ นะครับ ผ่อนวันละ6 บาทนะครับไอสัตว์ผ่อน7ชั่วโคตรเลยนะนะครับ โหกี่งวดวะเนี่ยไอสัตว์600,000ผ่อนวันละ6 บาทโอ้โหเหี้ยกี่งวดวะ100นะครับ โหเหี้ย700,000 งวด ไอ้เหี้ย โหสัตว์ผ่อน7ชั่วโคตรเลยนะ นี่ครับ นะครับพวกนี้มาปั่นเฉยๆครับประหยัดเขามาปั่นเฉยๆเข้าใจป่ะเขามาปั่น นะครับเขาเรียกว่าปั่นหลอกประชาชน นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะคือการดิสเครดิต เข้าใจไหม ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะเนี่ยสมมุติให้เลยนะ สมมุติว่าผมเนี่ยนะครับเป็นแตงโม นะครับวันหนึ่งเนี่ยผมถูกใจประหยัดนะฟังนะผมถูกใจประหยัด นะครับแล้วประหยัดก็บอกว่ามีธุรกิจลงร่วมนู่นร่วมนี่นั่นนะครับแต่ผมเนี่ยบอกว่าโอ้ไม่ต้องมาให้ผมหรอกอยากเห็นว่ามีผมโอนให้เลยปัง นะครับผมโอนให้เลยปั้งนะครับพออยู่ไปอยู่มาไม่นานเห็นป้าหยาดมีรายได้ดีหรือป้าหยาดขาดทุนอะไรงี้ก็คิดว่าเสียดายเงิน อยากได้เงินคืน นะครับใช่ไหม คืนได้ไหมอ่ะ นะครับหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะนะครับ จะไปคืนยังไงอ่ะ นะครับไปให้เขาเอง มีแต่ก็ไก่เกลียนะครับจะช่วยเขาได้ยังไง คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อรองกับเขาเข้าใจไหมสำคัญคือหลักฐาน ใช่ครับเขาต้องการให้นะครับมานะครับป้าหยาดเนี่ยสติแตกแล้วกลับไปด่าเหมือนเดิมป้าหยาดอย่าทำโดยเด็ดขาดนะถ้าทำนี่ผมตีออกห่างเลยนะ ครับเพราะมันจะทำให้เสียคนที่อยู่รอบข้างไปด้วย เราทำอะไรเราเสียคนเดียวไม่เป็นไรแต่อย่าให้เสียคนรอบข้างอย่าให้เสียคนที่เขาเป็น FC เราคนที่เขาเชื่อมั่นเรา ใช่ไหม เราเสียไม่เป็นไรป้าหยาดคนเดียวแต่เราจะให้คนที่ดีๆที่เขาแนะนำเราอย่าไปหาว่าสอนครับมันเป็นครอบครัวการอยู่ในโลกโซเชียลต้องอยู่กันแบบครอบครัวผิดว่ากันไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกครับ อะไรก็ทำร้ายไม่ได้ฮะ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา ศรัทธา ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีถอย ปู่เรียนกฎหมายมาหรือคะนะครับพูดดีมากมีเหตุผลค่ะ อ๋อผมไม่ได้เรียนเลยค่ะจ๊าบในจ๊าบผมไม่ได้เรียนฮะผมเป็นนักโทษมาก่อนครับ เป็นอดีตนักโทษนะครับในเรือนจำและผมเนี่ยด้วยความที่ผมเนี่ยว่างนะครับแล้วก็ไม่มีญาติอยู่ในเรือนจำผมก็เลยรับจ้างเขียนอุทธรณ์ นะครับรับจ้างเขียนอุทธรณ์เขียนคำแถลง นะครับผมก็เลยรู้ไง ทีนี้ออกมามีพื้นฐานแล้วผมก็เลยไปขอเรียนกับนะครับ นักกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อก่อนท่านเป็นคนธรรมดาเป็นแค่ทนายธรรมดาธรรมดาธรรมดา นะครับนี่แล้วท่านก็สอนผมว่าเคล็ดลับในการจับจุดของข้อกฎหมาย นะครับว่าทำยังไงนะครับท่านก็สอนแนะนำว่าจะต้องไปเดินแบบไหนทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยสอนเรามาเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบสอนสังคมต่อและก็แนะนำสังคมไม่ให้สังคมทะเลาะกัน เข้าใจไหม ก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมศึกษากับ นะครับบรรดานักกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านนะครับอาจารย์ประเมศนะครับอัยการอดีตอัยการสูงสุดเวลาท่านมีการอบรมนะครับหรือมีการนะครับ เขาเรียกว่าบรรยายในด้านกฎหมายนะครับทางด้านจะไม่ว่าจะเป็นระบบของมรดกของที่คดีฆ่าคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมจะชอบนั่งฟัง อันไหนที่ผมไม่เข้าใจผมเจอตัวปุ๊บผมก็จะถามเลย นะครับผมเจอปุ๊บผมก็จะถามเลยว่าไอ้ตรงข้อตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับและการที่นะครับเขาเรียกว่าการที่จะใช้หลักของการวินิจฉัยในคดีของกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับทางอัยการเนี่ยนะครับเป็นผู้วินิจฉัยนะครับก็เลยขอเคล็ดลับนะครับเขาเรียกว่าขอหลักสูตรในการวินิจฉัยในการที่จะยื่นฟ้องใครสักคนหนึ่ง ในการทำสำนวนต่างๆว่าเราจะต้องหาอนูตัวไหนนะครับและสู้ความยังไงสู้ให้เขาสู้ไม่ได้ ให้ทนายฝั่งเขาสามารถยกมาตราอื่นมาตรานั้นมาตรานี้เข้ามาสู้กับเราสู้ไม่ได้นะครับและไม่สามารถถ้าคดีนั้นไม่สำเร็จไปตามที่เราได้ประเมินไว้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับเราได้ เข้าใจไหมฮะผมเรียนลึกฮะ นะครับเรียนลึก เข้าใจยัง เรียนเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไว้สอนน้องๆที่อยู่ในโลกโซเชียล นะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจในกฎหมายแล้วเข้าไปคอมเมนต์บางคนทำภาพนะครับไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยไม่ดี เพราะคุณจะประชาชนทั้งหมดเนี่ย70 ล้านคนจะไปปรึกษาทนายท่านไม่มีเวลาว่างครับผมบอกให้ครับสภาทนายความและพี่น้องทนายความด้วยวิชาชีพทุกคนไม่มีเวลาขนาดนั้นผมก็เลยใช้ตรงนี้ครับ โดยการเรียนศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนำมาบอกนะครับเวลาคนมาปรึกษาผมปุ๊บตูมใช่ไหม FC มาติดต่อผมตอนนี้ผมทำคดีพยายามฆ่า1คดี นะครับโดยการใช้สมองคิด นะครับพยายามฆ่า1คดีนะครับแล้วก็ปล้นชิง นะครับอัตราโทษนะครับไม่ต้องพูดถึงสูงลิบ นะครับสู้ยังไงสู้ให้ชนะสู้ยังไงสู้ให้ขาด นี่ฮะ เห็นไหมล่ะสิ่งพวกนี้เราเรียนรู้ได้ แล้วเราก็บอกต่อได้ว่าอย่าเวลามีคดีอย่าตกกระจาย นะครับอย่าหวาดระแวงอย่าหลอน นะครับอย่าหลอน <coughs> เข้าใจไหม เชื่อไหมฮะครูที่สอนกฎหมายผมมาเจอผมอีกทีเนี่ยนะครับอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย นะครับเรื่องประเด็นที่พูดเรื่องพ่อหลวงล่ะนะครับออกตัวเรื่องเกี่ยวกับพ่อหลวง นะครับท่านมาเจอผมท่านบอกไงโหมึงเก่งมากนะ อันนี้พี่ชมมึงเลย นะครับรัฐมนตรีบอกพี่ชมมึงเลยมึงเก่งกฎหมายและมึงมีเหตุผลมากการยกหัวข้อกฎหมายนะครับตามวรรคต่างๆและการสู้กับต่างๆมึงเก่งมากนะเดี๋ยวนี้ นะครับจนผมแบบนี้เลย <laughs> เขิน นะครับเอ้านะครับเห็นไหมผู้ใหญ่ก็เห็นเราดีเขาก็นะครับปลื้มปิติ นะครับ ถูกต้องไหมเขาก็ปลื้มปิติ จริงไหมอ่ะไอ้เหี้ยลูกศิษย์แม่งกูแม่งระดับนี้เหี้ยสอนมึงนี่แม่งไม่เสียแรงไม่เสียชาติเกิด นี่ครับแล้วท่านยังบอกไงกูเสียดายนะ นะครับกูเสียดายนะเหี้ยมึงแม่งเรียนจบแค่ป.4 ไอสัตว์ถ้ากูดันมึงได้นะอายุมึงน้อยๆหน่อยนะกูดันส่งมึงเรียนจนจบเนติบัณฑิตเลยเหี้ย <laughs> เพราะผมเป็นคนกตัญญูอะ นี่ครับไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย นะครับและไม่เห็นแก่เล็กแก่น้อย นี่ครับผมถึงได้รับการไว้วางใจไงจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง นะครับและไม่เข้าข้างใคร ไม่มี นะครับเห็นท่าไม่ดีกูนิ่งเงียบดีกว่า <laughs> ฉลาดนะหมอบก่อนไอสัตว์อย่าทะนงตัวคิดว่าเป็นตัวเองเป็นเสือ จงมองตัวเองให้เป็นแมวไว้นะครับ หมอบนิ่งๆ รอจังหวะ เล่นนะมันหน่อยอะเข้าใจอะเราเป็นแมวเคยเห็นแมวอะเวลามันหมอบอะ ก็ดุกดิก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 รอจังหวะตะปบมา <laughs> เข้าใจป่ะ ใช่ฮะ นี่ครับอะไรนะเตรียมวิ่งใช่ไหม <laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นดิมันมี มันมีพูดอย่างนั้นโธ่ <laughs> เดี๋ยวก็หมดฮาเลย นะครับ ต้องเข้าไปตะปบก่อนดุกดิกดุกดิกเห็นป่ะเวลาแมวมันเล่นอ่ะเวลามันก็จะก็ดุกกระดิกกระโดดแล้วมันก็โดดตะปบปุ๊บแล้วมันก็วิ่ง <laughs> เห็นป่ะไอ้มันต้องดูแบบน่ารักหน่อย นะครับไม่ใช่อะไรล่ะนะครับดูเด็กรั่วปะล่ะนะครับ นางนะครับ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยเสร็จก็นอน <laughs> นะครับ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรเหรอเธอทำไปทำไมอ่ะเธอทำไปทำไมเธอเสียทรงกันหมดแล้วนะรู้ไหม เธอเสียทรงหมดแล้วนะ ไม่ไหวนะเมื่อก่อนนี้เธอยังรักษาทรงนะเดี๋ยวนี้เธอเสียทรงมากเลยอะนะครับหมดแล้วอะ ถูกต้องไหมและเธอมาเจอช่องฉันด้วยโอ้โหช่องฉันนี่ตัวฮาเลยไหนกดหัวเราะมารัวๆดิสายฮาใครสายฮากดหัวเราะมารัวๆนี่ครับ ช่องนี้